สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน น้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่า map Dress to Impress เนี่ยได้ทำการอัปเดตแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตแบบเล็กนะคะน้องๆที่เขาจะมาให้น้องดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการอัปเดตใหญ่ครั้งหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งการอัปเดตนะคะ มาตอนเวลา4ทุ่มของเมื่อคืนนี้มีน้องๆคนไหนที่ทันบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้นะคะ จะมีของฟรีมาให้น้องๆรับด้วยค่ะ ซึ่งสามารถรับได้อีกครั้งหนึ่งตอน 10 โมงนี้นะ ดูคลิปนี้ให้จบเด้อ และเมื่อน้องๆเข้า map มานะคะ มันจะขึ้นโลโก้ Dress to Impress แบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอนี้ว่าเขาอัปเดตแล้ว ซึ่งตอนเวลา 10 โมงน้องๆจะต้องเข้า map มาก่อนสักประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วจะมี VTR ให้น้องๆดู เพราะมันคือการอัปเดตครั้งนี้นั่นเอง และวิดีโอที่น้องเห็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะคะ แน่นอนว่าเกี่ยวกับ mermaid หรือนางเงือกนั่นเอง และเมื่อตัดฉากมานะคะน้องๆจะเห็นว่าลาน่าเนี่ยนั่งอยู่ที่โต๊ะทำเล็บนะคะ แล้วกำลังมองเรืออยู่ แน่นอนว่าต้องงงกันแล้วใช่ไหมคะว่าเรือนี้มันคืออะไรนะคะ ตัดภาพไปก็จะกลายเป็นดวงจันทร์นะที่ส่องสว่างอยู่แบบนี้ แล้วก็จะตัดมานะคะ คือเราอยู่ในมหาสมุทรที่มีนางเงือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แน่นอนว่าธีมหน้านะคะ ก็จะเป็น summer แล้วก็จะเป็นธีมนางเงือกที่มีเนื้อเรื่องแบบนี้นั่นเอง แต่ธีมมันไม่ได้สวยงามนะคะน้องๆเพราะว่ามันตัดฉากมาที่โครงกระดูกสีแดงๆแบบนี้ แล้วท้องทะเลก็กลายเป็นทะเลเดือดสีแดง แน่นอนว่าในการอัปเดตครั้งหน้าจะมีตัวอะไรออกมาให้น้องๆได้เล่นนั่นเองค่ะ และการอัปเดตครั้งหน้านะคะน้องๆจะเป็นวันที่ 28 เดือนมิถุนาหรือสิ้นเดือนนี้นั่นเองค่ะ และเมื่อน้องๆนะคะทำการเล่นจบแล้วเรียบร้อยน้องๆจะได้เหรียญตาด้านขวามือมา น้องๆจะได้นะคะท่าทางนางเงือกนะคะมา 2 ท่าทาง ซึ่งน้องสามารถรับได้หลังจากการดู VTR หรือวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งครั้งสุดท้ายจะสามารถดูได้ตอนเวลา 10 โมงของวันนี้เท่านั้น เพราะว่าเมื่อคืนนะคะ มันเปิดไปแล้ว 3 เวลานะคะ ฉะนั้นเวลาสุดท้ายคือเวลา 10 โมง ถ้าน้องๆอยากได้ท่าทางฟรีแบบนี้ต้องเข้ามานะคะ ก่อนเวลา 10 โมงแล้วมารอ VTR นะ